กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้ทีมงานเดินทางมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับทีม รถล่างรถพอยุดรถแข่งรถ พอตูมรถ จอ LED มาถึงหมดแล้วนะครับ กับทีมเวที ทีมเวทีตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดจอดถึงเบิดแล้วครับ ครับ กำลัง กินข้าวกินน้ำ ก่อนจะลุยงานครับ ตำบักหุ่ง โอ้
ไอ้จะบัง
พักรับประทานอาหารสักครู่ครับ ก่อนจะลุย ก่อนจะลงมือ นั่นเด้เชียนมาหัวเลยเด้อแมนนั่นเด้ กินข้าวไหม ใครอีก9 โล อ๋อรถทัด รถทัดยังอีก9 โล ไก่จะฮอดแล้ว แม่กินข้าว กินข้าวหน้ารถ หน้ารถ
กินแล้วก็ปั้นกินมันทาง ไปซื้อปิ้งไก่
มาหอดจอดถึงครับ ทุกขั้น ตอนนี้รอรถทัดแล้วก็ยังมีรถบัสยังมาบ่ทันฮอดครับ กินข้าวแม่ เดี๋ยวกินข้าวอยู่หน้ารถลำโพง
รถขั้วอยู่ ไปเบิ่งข้าวต้มยังข้างหลังไง
ไอ้เชี่ยนกินข้าวไอ้
พี่กินมาแล้วมึงกินข้าวไป
กินแล้ว
พี่ได้ไก่มากเครื่องโต
ต้มไก่
ไก่
อ๋อน่าเขาเจ้ากินข้าวอยู่หน้ารถลำโพง ตำบักหุ่ง ต้มอีหยังเนาะเบิ่งก่อนต้มอีหยัง กินข้าวไหม หน้ารถลำโพง ใช้ต้มอีหยัง ต้มอีหยังคือบ่เห็นมีต้มอีหยัง โอ้ยเขียนตัวข่อยแล้ว
โอ้ยเขียน
กินไปก่อน หือ ต้มอีหยัง ต้มหยัง
ต้มใบ กิน ไปกินสองมือแล้ว นี่ยังมึง
กินข้าวกินน้ำพักสักหน่อยครับ เดี๋ยวก็ลุยต่อเลยครับ
คล้ายหนาวแล้วเนี่ย
ฮะ กาแฟไส ข่อยบ่มี ข่อยบ่มีแอป ผมบ่มีแอป ครับพี่น้อง พื้นที่มื้อนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งนะครับ โล่งเลย ลมก็ค่อนข้างแรงครับ ต้องทำการยึดอย่างหนาแน่นครับ พื้นที่โล่งโจ้งเลย ลมนี่แหละ สิจักหน่อยนี่แหละ ครับ มื้อนี้ฮ่มไม้ฮ่มไร่ก็บ่มีนะครับ มื้อนี้มีแค่ต้องหาที่พักที่หลับที่นอนเอานะครับ อยู่กลางทุ่ง แล้วก็จะมีเต็นท์สองสามหลังครับพี่น้อง หาที่พักตามฮ่มไม้ฮ่มไร่ครับ ที่หลับที่นอนครับพี่น้องมื้อนี้ หาปูเสื่อนอน ตามฮ่มไม้ครับ ตามใต้ท้องรถพุ้นละมื้อนี้ครับ ขออีกแล้ว ฮะ สถานที่
ได้ยังได้ยัง
ได้อิหยังมาอีก บ่อันกล่อง นึกว่า power bank
โอ้ power bank
แพงใด นะครับรถทัดมาฮอดแล้วครับตอนนี้ เดินทางมาฮอดแล้ว เบิ่งล็อกกันก่อน
ยุ่งเลยหรอกำลังหอด
รถทัดกำลังฮอด รถบัสยังมาบ่ทันถึงครับ
ขนาดไปผิด
ออกทาง
ตอนนั้นเขามาเขาหันมาผิดวะ
แม่นบ่หันออกนอกคือกัน
เห็นบ่
แม่นบ่วะแต่รถบัสจอดฟังพุ่นหันลงพี่
เออไปจอดรถอยู่หลอกข้างหน้า
แม่น เพราะว่าข้างในนี่เป็นมีงานสังกะสีอหย่างจักอย่างนี่แหละ ครับทีมเวทีมาถึงหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่รถบัส งานบ่คือคืนคือปีที่แล้ว ครับร้านค้าร้านขายก็ยังบ่ทันเปิดนะครับ หลายร้านพอสมควรครับ แต่ก็ บ่ปานใด ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เราเอียงหมดเลย